ถ่ายละ
วันนี้เขาเรื่องกินยา
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี สุขุมทุกคนตอนนี้บอลน้อยอยู่ที่ปากเซ่พี่น้องเอ้ยมาจากบุญบ้านไอรอนแล้วก็แวะเขามาปากเซ่เลยเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาสิมาอุดหนุนหาดบูธเนาะบูธผู้สาวพี่น้องเอ้ยนี่เป็นบูธ เจ เอส Fiber
น้องเลยแหละ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งผู้สาวขายนี่
ไข่ต้มเนี่ยมันเลย
เด้ตอนนี้เฮาก็มาเลยเนาะสบายดีไอ้สายฝนสบายดีอันนี้
เอ๊ะป๋าวันนี้เราหน่อยมา
สบายดี
เจมองแล้วก็
อย่างนะทุกคน
โดย
สบายดีนะปานเด้อ
โอ้ยพี่น้องรู้จักกันแต่ในออนไลน์ <laughs> บ่เคยเห็น
หากก็เคยเห็นกัน
ตัวจริงกันจักเทื่อ
ถ้าก็เห็นตัวจริงเนาะ
หากันมาปากเซ่แม่นบ่
แม่น
แม่น
บ่
ครั้งแรกเลย
ดิโต ตัวจริงเบิ่นมีแต่คนตาหักขาวๆเนาะ
เอาบาซุกดิ บาซุกดิ
ไอ้จุกแล้วมามื้ออื่น
อ๋อมาเมื่อแล้วบอกให้เรามาหาเลยเด้อ
มื้ออื่นมาแม่น
ทำนอกเรื่องละ
โอเค พอดีแล้วมามื้ออื่นมื้อนี้มาก่อนแล้วเนาะเป็นจังไดขายดีอยู่บ่เครื่อง
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
ได้ค่าไฟแม่น
ได้ค่าไฟ
ได้ค่าที่ได้ค่าที่
ได้ค่าที่อ๋อมาอะไรจักมื้อละ
มาตั้งแต่วันที่สิบแปดอีน้ำทิพย์อีพี่ป๊อปมันส่วนมาตั้งแต่วันที่สิบ
เออ
บ
แปดพุ่นน่ะเออหมดเงินแปดร้อยล้านแล้วตอนนี้นะ
่สิโตมาโดนเลย บ่โถ
เออ
ขายยังแน่นี่อยู่ในนี่นี่
ยาดม
มียาดมแล้วก็เจ
โอ้ทุกคน
เอส Fiber แล้วก็สบู่สครับ
โอ้
แม่น อันนี้เป็นแบรนด์ของพวกเราเองเลย
ยันพวกเจ้าเอง
โดยแม่น
นี่ทุกคนเป็นขายยาดมเนาะ
ยาดมกาลาวดมเนาะ อยู่ไทยก็จะเป็นไทยดม อยู่ลาวก็จะเป็นลาวดม
โอ
นี่ดมเบิ่งหอมบ่
้ คือยาหม่อง
หอม เออ
<laughs> แต่ว่าหอมแต่เดี๋ยวมันนี่สิอุดหนุนเพิ่นนำเนาะขายอันเท่าไหร่
หอมหวานหวาน
สี่สิบเก้าพัน
อันละสี่สิบเก้าพันกีบ
สี่สิบเก้าพันกีบเนาะพอดีจะเอาสองอันซะเอายาดม
กีบ
เออ เย
เออ่ มาอุดหนุนซอยผู้สาวเนาะ
โอเค
ชื่อเจมอง
แม่นเคยเห็นกันแต่ใน
เจมองเนาะ
TikTok แต่มื้อนี้หาหาก็เคยเห็นมาเห็นกับตัวจริงขี่รถไกลนะเฮาจื้อได้เฮาเอิ้นใส่กินเนี่ยจื้อแหละเฮาเอิ้นใส่ไอ้น้อยไอ้น้อยว่าซั่นเออ
แม่นบอก แม่น ชื่อเสยเนาะ เอ อ เจ้าจักปีแหละ
ยี่สิบปี
สาวปีโอ้คอยสาวสาม
อะเด้ เอออ้ายเป็นอ้ายซั่น
เป็นเป็นรุ่นอ้ายเนาะโอ้
โดย
ตัวจริงเพิ่นตาหักแข้งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมื้อหน้า
ขาวเนาะ
มื้อหน้าสิไปเยี่ยมนำอยู่เฮือนเฮ็ดอันนั้นให้กินได้เด้อเฮ็ดขี้เหล้า
อะไร อยากกินขี้เหล้าโอ้ยจัดไป
เอออยากกินขี้เหล้า เออ
บัดสิเมื่อนี่เมื่อแบเด้อเมื่อเห็นเงื่อน
เอาบ้าน
ไอ้ไอ้อยู่
เด้อ
ไก่บอ
ไสเมื่อทางไหน
บ้านไก่บอจากนี้
สนาสมบูรณ์นี่
จะเราหมูไก่
นั่นน่ะสมมุติทางทางเมืองเลย
ทางเมื่อบอกทาง
แม่นทางเจ้าเมื่อสวรรค์เลย
อ๋ อ
อ๋อเดี๋ยวซิเมอร์แวร์สนะโอเค
แม่นโอเค บ้าเลยเด้อ
เออแท้แท้ซิเมอร์
เออกินขี้เหล้า
อันนี้แม่น
เมื่อแวร์ซิเมอร์กินขี้เหล่าเพื่อนปลาหน่อยนะทุกคนเนาะ
อยากกินขี้เหล้า
โอเคไปโลดเดี๋ยวเฮ็ดเดือดแปลงสู้กินเมื่อแบเด้อ
ฮะอยู่ไส
บัดเมื่อ สนาสมบูรณ์นี่ทางเมื่อสวรรณเขต
สนะ
ทางเมื่อเลย
เจ้า
สมบูรณ์
ทางเมื่อแต่ปากซี
แม่น แม่น
ถ้ากระแวะกินข้าวกันเขาก็เนาะ
โอเค
กินไก่อบฟอกอบเฟืองเลยนะ
เออ เด้
ได้ได้ได้
<laughs> มือ มือใดเมื่อพากันเมื่อนี่มือใด
วันที่เก้า
น่าจะมันที่เก้า
วันที่เก้า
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 แม่นจบงานนี่ก็เมื่อเลย
โอ้เพิ่นว่าเพิ่น
พอมาหลายมือเฮง
เพิ่นมาไกลได้ทุกคนเลยเนาะสำหรับผู้ใด ย่างกายกับมาอุดหนุนแน่เนาะทุกคนอยู่บูธเพิ่น
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่
บูธอยู่นะสารคำ
สี่ที่ห้าแล้ว
คิวรถสารคำ
อยู่สารคามเนาะ
แมน
นี่แหละทุกคนแต่ว่าเบื้องนั้นคนหลายหลายเลยอยู่แถวอันปาก
มื้อมื้อ
เซเซ็นเตอร์
ง่ายสิเนาะ ไปพุ่น
<laughs> เอ้าเดี๋ยวอุดหนุนน้ำเด้อ
โดย
เดี๋ยวเอาเมื่อลมนี่ทุกคนอุดหนุนซอยเพิ่นโอเคเดี๋ยวเอาสิไปเลาะก่อนบาทนี่นี่แหละทุกคนเลย
โอเคเข้าใจบ้างหน่อย
ขอบใจเด้อ
Thank you มาก
ติดหนีได้ใบได้วะเนี่ย
เจอกันเจอกันเจอกัน
ได้เนาะเอาคนกัน่เอง
<laughs> นี โอ้ต้องทอดน้ำอีกเนาะ
ทอนแมนใบแสนมีทอนในรุ่นนี้นะ
โอเคทุกคน ไปเฮงๆมันมาเด้อขายดีๆเด้อ <laughs> โอเคขอบใจ
ทอนสองพัน โดยขอบใจเด้อ
คือกันขอบใจคือกัน
Thank you thank you แล้วเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายไปเมื่อยามเด้อ
เมื่อจะให้มาสุมาเลยเด้อ
โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
ไปทุกคน เดี๋ยวเฮาพาไอ้แสงไปย่างเลาะกัน
อยากกินเบียร์
<laughs> เพิ่นว่าอยากอันอันไปสัตว์ปุ่มเป่าเนาะทุกคนเนาะ
เราต่ออีกไหม
ไปนี่แหละทุกคนมาแคมของกับจักสิไปใช้เดี๋ยวเราไปหาจอกผู้แสกผู้สาวเนาะ
แม่น
แต่ว่า
อ่าโซ่สกิลก่อนจักบาทหนึ่ง
เจอ่าน้องม่องนี่งามอีหลีเนาะตัวจริงงามอีหลี
งามเนาะ ตัวจริงพี่น้องคำแสงอัน เบื้องอยู่เบื้องหลังเด้อสบายดีเนาะ
เออสวัสดี
อยู่เบื้องหลังพี่น้องกำลังเคยเห็นอันเจหม่องเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่นคือกัน
น้ำพลก็อาจจะเป็นครั้งแรกคือกันแหละ
ฮะสายฝนน่ะบ่
น้ำพลเออสายพล
เออสายฝนข้อยก็เห็นครั้งแรกคือกัน
เพราะว่า เออหากแต่เป็นแบบคือคือเราเคยเห็นกันตลอดเนาะมันเป็นความรู้สึกเนาะเพราะว่าเราเราเราติดตามเด้เราเบิ่งเขาตลอดเห็นเขาตลอด
แล้ว แม่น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 ทุกคนไป
ไป
เดี๋ยวพาไอ้แสงไปย่างเลาะอีก <laughs> พอแล้วมาทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่แคมของ
บรรยากาศต่างกันแล้วเนาะ
ปอดคนแหน่นแห้งเลยทุกคนเด้อมื้อนี้ให้เพ่นเพ่นกล่องไปทางหนึ่งบ่ฮะ
อันนี้คือคนอ่าอยู่หน้าคอนเสิร์ต
ปอดที่ตัวพี่น้อง แม่นบ่ฮู้ว่าคอนเสิร์ตเออคอนเสิร์ตคนไทยนี่นี่เนาะ
คนไทยคนไทยแต่ว่าบ่แม่นไอ้ก้องไอ้ก้องมาแต่เมื่อวานนี่
เออไอ้กองหวยไล่มาบ้านนี่
แม่นเฮาบ่ได้มาเมื่อวานนี่ค่าวันเกิด
เออมื้อนี้บ่ฮู้ว่าศิลปินมีผู้ใดแน่
ไป
คนลาวมักเบิ่งได้ทุกคนเลยวัยรุ่นป้าหลายขนาดเนาะ
เบิ่งอยู่นอกเขาเอาหัวอันนั้น
เออไปทุกคนให้เบิ่งข้างหน้าอีกเบิ่งบ้านนี่ผู้เบิ่งคนเต็มเลยอันนี้ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อช่วงเฮือเด้อทุกคนแต่มันเป็นมื้อออกพรรษาคือกันแหละเนาะแม่นบ่บ่แม่นเลยออกพรรษาปากปากเซก็ต่างเนาะข้อยว่าอุ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
อ่าโธ่
จอดรถอยู่แถวนี้บ่
เบิ่งทางนี้
สาวเนาะพี่น้องเอ้ยเฮามาเลาะแคมของถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยววันนี้สิพา เอฟ ซี มาเลาะแคมของเด้อเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่โอ้บรรยากาศน่าเที่ยวอีดีพี่น้องเอ้ยน่าเที่ยวแฮงเนาะผู้สาวเนาะ
บ่ต้องย่างมากมายพี่น้องเอ้ยขี่รถเลาะเบิ่งนี่ก็บ้า
เออ ขี่รถเลาะเบิ่งก็
นี่
มีแฮงเลยเนาะทุกคน
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
อาสิจอดไส ปาที่โตทุกคนเนี่ยผู้สาวซื้อบักขลามบ่
นี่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 
<laughs> ซื้อขลามบ่
มา
ไปทุกคน
ไปเอ้ย
สาวหลายอีหลีอาสิขี่อ้อมขึ้นไปจังไดไปแสง
ไปพี่น้องหาบอนจอดรถก่อนซะ
ไปมาทุกคนมากันสองคนเนาะ
จะไปดีอีกเถื่อเด้อ
ไอ้ซีไอ้เพิ่งเมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮากินอยู่อันบ้านไอรอนก่อนเนาะจังไดมา
อันนี้ก็ยังมึนๆหัวอยู่วินหัวอยู่
แม่นเดี๋ยวมาเลาะสัตว์ตุงเป่าแล้วก็หาแนวกินเนาะแล้วจะไปถ่ายบรรยากาศบรรยากาศอันคอนเสิร์ตให้เบิ่งเลยทุกคนเลยมาทุกคนนี่คือบรรยากาศวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นมาถ่าเบิ่งคอนเสิร์ตทุกคนเลยอันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตอันฝั่งไทยเนาะพลอยชมพูพลอยชมพูแม่นบ่
โอ้แต่ขาวๆเนาะ
<laughs> แม่นบ่วะ
จักแล้ว
บ่จักเนาะผู้ใดเนาะนี่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่บ่รู้จักนี่นี่ศิลปินฝั่งไทยเด้อนี่
โหลดจอลง
เนาะแต่ว่าวัยรุ่นมาหลายขนาดพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเปิดจักโมงเนาะโอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคนเต็มเต็มคักเต็มแน่
คักเนาะเหมาะสมเนาะอยู่นี่เนาะพอจัดเนาะ
เออเขาจะวางแผนจัดเป๊ะขนาดเนาะสิซูมหาผู้สาวให้เบิ่งเด้อเอาสบายดีกล้องก่อน
สบายดี
ซื้อจะได้ซื้อจะได้เอาบอกบอกเพิ่นก่อนซื้อจะได้
มาแล้วมาซื้อมาซื้อเนี่ย ใครซื้อแอนเนอร์
โอ้สาวแอนเนาะทุกคน
เราถือตัวไรมาคือดีดเลย
เจ้าเติมมาบ่มื้อนี้
มาซื้อเสื้อปังนี่ อ่ะตัวนี้มันบอกเราจับแล้วแอน
บ่บ่ตัวนั้นอันเท่าไหร่ตัวนั้น
ต้องหา
สามห้าพัน แบบเดียวกันเบิดบ่ตัวนี้ มาทุกคนถือแม่ค้าจับจูดเนาะ ย่างไกลหาดบ่ได้
ซื้อหมูจะนำตีหมูจะกินเปรี้ยวบ่ ไอ้หมูจะ
มึงย่างนี่คอยเอาตัวไหน
ตัวนี้แต่กอกซีด
ตัวนี้เนาะ
นี่
เอาตัวนี้ซะ ไก่บ่เอาหรอกเออเอาอันนั้นก็ได้อันเท่าไหร่ฮะ
เออ ตัวนี้ ห้าห้าสิบห้าพัน แสบแน่นอนให้ไหมค่ะนี่ว่าแสบให้มาหอมแก่บาทหนึ่ง
เอาแล้ว
ซิมบ่มึง
ซีมเบิ่งฮะ
บ่แซ่บเลยตัวนี้นี่
พอสิอุ่นหายไม่ได้แสบ
อ่าเอาตัวนี้กับ น่องไก่อันหนึ่งก็พอแหละ
แน่เบิ่งบ่เป็นตาแซ่บนะหอมแล้วนะ
โอเค สองอันเลย มาทุกคนแม่ค้าเอาถามซื้อก่อนซื้อแล้วซื้อยังก่อนนะ
ซื้อแอน
ซื้อสาวแอนเนาะจักปีแหละ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดปีเนาะทุกคนเนาะ เจ้าว่าเฮ็ดเองนี่นี่
โอ้ยเฮ็ดเองแม่นแม่นว่าล่ะ จะเมืองที่เสือคอยนี่
มันยังเหลือหลายอยู่เนาะ <laughs> ทุกคนเลย ตอนนี้เขามาสื่อซอยไปเนาะ อัน
นี่แนะนำนี่แน่
เออ
ขอบคุณ เออเห็นปะ
ผู้เก่าผู้เก่าเลยต้องคอยซื้อไปตอนนั้นคอย
เป็นไง
แซ่บแซ่บอยู่
เฮ็ดซี่หน้าจังซั่นเฮ้ย
ซื้อซื้อจังไหนซื้อจังไหน
โฟ
ซื้อสาวโฟผู้นั้นเด้
แอนนา
แอนนาเนาะทุกคน สามเอ้ยน้องเพิ่น <laughs> ไปมื้อนี้เพิ่นจับจูดคักเลยเนาะ เออเฟซเจ้าซื้อจังได๋ก็มื้อนั้นข้อยคือลืมบ่
แอนนี่
แอนนี่บ่
แอนนี่แอนน่ะ
บ่ไหลเฟซจังได๋มื้อนั้นฮะ นี่ทุกคนมาอุดหนุนเพิ่น เจ้า เบิ่งให้เบิ่งเฟซกันเนาะ โสดอยู่บ่เนาะ ได้ให้เบิ่งเฟซผู้สาว
ใช่เลยเพจ
สัญญาณก็บ่มี นี่นี่นะให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่ง
เด้เพจ
นี่ทุกคน
เออเห็นแล้ว เพจสาว
สาวแอน แอนนี่ ได้ละ
เขาเป็นเพื่อนก็มูจะอยู่ตอนละมาบางจะมาสองคนค่ะแล้วแอดมาอยู่
แม่นบอก
เออแอดก่อน
รวมเท่าไหร่ ห้าสิบ มาทุกคนสื่อซอยสาวเนาะ
น้องสี่เมืองแสนแม่นอน ทำประกัน
ห้าสิบพัน เดี๋ยวสีเมื่อซีมเนาะทุกคนฝากหานเพื่อนเนี่ย
เด้อย่างมันบ่แซ่บมันได้จะสิได้
ฝากหาได้เด้อฝากหาได้เด้อ
อันนั้นเด้
ผมบ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อ ไป
โสดไปเลยฝากหาแน่
โสดเนาะโสดเนาะ
โสด
อะไรคนมามือนั้นเนาะคือจังว่าเราบ่ได้กล้าออกกล้องแม่นแม่ว่าผู้นี้นี่นะ แม่นเนาะ บ้านมือนี้จะขึ้นแล่นใส่เลยว่ะ
มื้อนั้นเรามากับแฟนแล้ว
แม่นบ่
บ่ไม่มีแฟนโสด
มื้อนี้เราโสดเราก็เลย
โสดบ่ โสดเบิดสามบ่
แม่น
ยืมตัวอะไรบ่มือมือลอยกระทงนี่ยืมตัวอะไรบ่
ได้
โอ้ ยืมเบิดสามเลยบ่
ได้
<laughs> มาทุกคน อาลีได้เด้อ
ได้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 
เออเราบอกเลยเด้อทุกคนเด้อมือลอยกระทง จะไปเลยขายเครื่องว่าลอยกระทงนี่
ขาย
ขายคือเก่าแต่แบ่งเวลาเนาะ
แมนแมนแมนไม่ได้
<laughs>
ขอไปก็ไปคันอายส่วนขอก็ไปทีมหาอะไร
โอ
หมูขอเลย
้ ไปทุกคนเลย ซื้อซอยเป็นสองอัน
มาสู่ซอยเด้อผู้บ่าวสู่ซอยแน่
โอเค ไปทุกคนเมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อ ฝากแน่เนาะโสดเบิดคนสุคนเนาะ
โปรโมทอะไรเนาะ โปรโมทเป็นโปรโมทเลยว่ะ
<laughs> ไปทุกคนเฮาไปหาสัตว์ปุ่มเป่าหมดแหละ ตอนนี้เฮาสิกลับแล้วทุกคนเดี๋ยวจะมาสัตว์ปุ่มเป่าก่อน
ก่อนกลับบ่าวน้อยเวลาโซ่ที่มือเนาะ
จะไปได้ยินหรอ ก่อนกลับทุกคน สามลูกสิบแต่ว่าเนาะ อ่ะทุกคน สิแม่นอยู่บ่ เสียน เออแตกอยู่แตกอยู่ เออวะ
คือเนาะ
ลูกสุดท้ายนี่เขายันบ่ถึก เออ บัดสัตว์ให้ผู้สาวหั่นนะเนาะ บ่ถึกจักลูก
เพื่อคือกีฬา อีกบัดนึง
อีกวันหนึ่งบ่ อีกวันหนึ่งทุกคน
ผู้สาวเราจะมาเจอไปได้
โอ้ยขอย่านบ่ถึกแท้ๆแล้วมายืนแน่นี่
สาวมายิ้มให้แล้วโลด
<laughs>
แล้วโลด
มา เออถึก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 
แล้วมาบาดเดียวเห็นบ่ปั๊บโลด
ขอแพ้ร้อยยิบร้อย <laughs> มึงอย่าเลยฮะ มาแล้ว พอ
ได้ยังแน่
สิบพันได้ยังเนี่ยนี่ เอานี่บ่แต่ตรงหนึ่งเนาะเอาอีกบ่บาทหนึ่งลองว่าจะเอาจะลองอีกบาทหนึ่ง
เขาลองว่ามา
โอ้ขยันจะว่าถือ
โอ้ย
อ่าลองเบิ่งสาเอา
เชื่อใจแล้วนะ
เอาเบิ่งไอแสงเด้อทุกคนสีมานวะเป็นน้ำเหล้าอย่างเนี้ยยิ้มใส่ก็เลยบ่ถือสั่งไอแสงเลย
เจ้ามันแพ้แล้วคอยบ่แพ้ไผได้คอย
จะบ่แพ้ไผว่าเจ้าเอาเบิ่งเบิ่งไอแสงโอ้ยมีแห้งอยู่บ่พูดน่ะปั๊บบักซิบ
ในบ้านหนึ่ง
อีกวันหนึ่งไอ้แสงแห้งแล้วจะซัดมันแห้งนะเป็นยัง
แห้งหรือเปล่า
เออเออเออเอาดูสุดท้ายดูสุดท้ายมาจับมือจับมือก่อน
ขอสิบ่ได้ย้อนจับมือเนี่ยมันตื่นเต้นนี่เด้อ
เออ สัตว์ไหนมันมีเหือมีแห้งแต่ว่ามันจะฉีดแตกเอาสู้สู้เออมามาได้เลยทุกคนเลย
สี่สิบได้สอง
สี่สิบได้สอง
ได้สอง
ตายแล้ว
ได้ยังในบ้านหนึ่ง